สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาดึกหน่อยนะคะ พอดีว่าเพื่อนเราอะกำลังถักหมวกหูแมวอยู่ แล้วติดตรง bobble พอดี ทำตามไม่ทัน เดี๋ยวเราจะมาสอนในคลิปนี้เลยนะคะ เราเพิ่งขึ้นห่วงมาทั้งหมด 9 ห่วงนะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยอยากให้ลาย bobble หรือลูกกลมๆเนี่ยอยู่ตรงกลาง มันก็จะเป็นห่วงที่ 5 ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มจากการถัก knit ไป 4 ห่วงก่อนให้ถึงห่วงกลางเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห่วงที่ 5 ที่เราอยากได้ bobble หรือว่าลูกกลมๆอยู่ตรงกลางห่วงที่ 5 อย่างนี้นะคะ เราจะพยายามถักไม่ใช่พยายาม เราจะถักให้มีทั้งหมด 5 ห่วงออกมาจากห่วงนี้ห่วงเดียวนะคะ ก็คือจะถักอย่างนี้นะคะ เริ่มเหมือนการถัก knit เลยก็คือเข้าไปอย่างนี้ จากขาด้านหน้าอย่างนี้ ถัก knit 1 ดึงออกมาแต่ยังไม่สไลด์อันนี้ออกนะคะ อันถัดไปเนี่ยเราจะไปที่ขาด้านหลังตรงนี้ทำเหมือนจะ knit แต่ยังไม่สไลด์อันนี้ออกมาเหมือนกัน 2 จากนั้นนะคะก็จะกลับมาที่ขาด้านหน้า เข้าไปเหมือนจะถัก knit ออกมาอย่างนี้ 3 จากนั้นก็ขาด้านหลัง 4 ขาด้านหน้า 5 อย่างนี้นะคะ คือมันจะสลับกันที่ขาด้านหน้ากับด้านหลัง เราจะเริ่มด้วยการถักที่ขาด้านหน้าเหมือนเวลาถัก knit ธรรมดาเลยอะค่ะ อันแรก ถัดไปนะคะ โอเค อธิบายก่อนว่าเมื่อกี้เนี้ยเราถักออกมาจากแค่ห่วงเดียวให้มันกลายเป็น 5 ห่วงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ 4 ห่วงก่อนหน้าเราจะไม่ไปยุ่งนะคะ เราจะถักแค่ตรง bubble ตรงนี้ที่เป็น 5 ห่วง กลับด้านหลังนะคะ เราจะถัก purl 5 ห่วงค่ะ 5 ห่วงที่เราเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ purl ธรรมดาเลยนะคะ 1 2 3 4 5 เรียบร้อยแล้วนะคะ แถวที่ 2 ของลาย bubble เราจะกลับมาที่ด้านหน้า เราจะทำทั้งหมดมันจะมี 5 แถวนะคะ นี่คือแถวที่ 3 เราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เราต้องคอยนับดีนะคะ ว่าเราจะไม่ไปมาถักอันอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับ bubble ก็คือ 4 กับ 4 สองข้างนี้เราจะไม่ถักนะคะ โอเค เราจะถัก knit ทั้งหมด 5 knit ธรรมดาเลยค่ะ 1 2 3 4 5 โอเค แถวที่3เสร็จเรียบร้อย แถวที่4นะคะ purl 5ห่วงค่ะ purl ธรรมดา 1 2 3 4 5 แบบนี้ จากนั้นนะคะ แถวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแถวสุดท้าย ซึ่งก็คือแถวที่5 แถวที่5เนี่ยเราจะปิดงานนะคะ แถวที่5นะคะ แถวที่5เนี่ยเราจะปิดตัว bubble 5ห่วงนะคะ โอเค เดี๋ยวทวนให้นิดนึงว่า4ห่วงแรกไม่เกี่ยว แล้วก็4ห่วงหลังสุดก็ไม่เกี่ยวนะคะ เราจะมาถักแค่5ห่วงที่เป็น bubble นี้ อันนี้แถวที่5เราก็ต้องปิดงานเลย อย่างแรกเลยในอันที่1เนี่ย เราจะย้ายห่วงแบบฝั่ง knit อย่างนี้นะคะ เหมือนจะ knit แต่ไม่ knit นะ ก็คือเข้าไปเหมือนจะ knit แล้วก็ออกมาเลย อย่างนี้ ห่วงที่2เราจะ knit ธรรมดาค่ะ พอ knit ห่วงที่2เสร็จแล้วเนี่ย เราจะปิดงานโดยการเอาห่วงของอันแรก อ้อมมาปิดงานอย่างนี้ ห่วงที่3 knit ธรรมดานะคะ แล้วก็ปิดงานเหมือนเมื่อกี้เลย ทีนี้เราจะเหลือห่วงที่4กับห่วงที่5เราจะทำการ knit two together นะคะ ก็คือการถักทั้ง2ห่วงพร้อมกัน ถัก knit ธรรมดา 2ห่วงพร้อมกันอย่างนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะปิด อย่างนี้ เท่านี้เองค่ะ อันนี้ก็คือ bubble สำเร็จแล้ว มันก็จะกลับมาเหลือแค่ห่วงเดียวนะคะ เพราะว่า เราเหมือนอยากให้ห่วงเนี่ยมันจำนวนเท่าเดิมอยู่ เราก็ถัก ตาม pattern ต่อไปได้เลย เท่ากับ bubble ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถักในแถวต่อๆไปเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นเหมือน1ห่วงธรรมดา เราก็ทำเหมือนกับว่ามันเป็น1ห่วงธรรมดานะคะ เท่านี้ค่ะ เราหวังว่าเพื่อนเราอะที่กำลังถักอยู่ตอนนี้จะดูตามแล้วก็ ถักได้นะเมย์เข้าใจไหม นะคะ แล้วก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะ